สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กันในช่องของกาตุยนะคะ ในคลิปนี้นะคะ พี่ก็จะมาเล่นเกมที่ทุกคนนั้นน่าจะเคยเห็นหรือว่าเคยเล่นกันแล้วนะคะ เป็นเกมที่กวนส้นมากๆเลยนะคะทำให้เธอยิ้มโอเคทำให้เธอยิ้มใช่ไหมเราจะต้องการที่คนเรายิ้มได้ก็จะต้องฉีกยิ้มนะคะ แบบจริงใจนี่นวดหลังให้ฉันหน่อยสิได้เลยค่ะหรือฉันจะนวดหลังให้นะคะนี่เป็นยังไงคะ หายเมื่อยหายอะไรหรือยังอื้อหือเป็นการนวดที่แบบอื้อหือเจ๊อกสะบึ้มมากเจ๊ หมุนหนวดคอ หมุนหนวดคอของเธอคืออะไรวะโอเคอ๋อ เราจะต้องหมุนคอของเจ๊เขานะคะนี่โอ้ สบายมากเลยค่ะตอนนี้ฉันกำลังปวดคออยู่พอดี โอ้พระเจ้าตอนนี้ฉันมองไม่เห็นเลยอ่ะแล้วมือฉันก็พิการเธอช่วยหยิบแว่นใส่ให้ฉันหน่อยได้ไหมโอเคเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนี่ขนาดกูไม่ใช่แฟนมึงนะเนี่ยโอ้โหยังจะต้องทำให้ทุกอย่างเลยอีเจ๊เรื่องมาก โอ้ยไม่เข้าใจจริงๆทำไมโฆษณามันเยอะขนาดนี้ว่าหมดอารมณ์เล่นหมดกูไม่เล่นดีกว่าไหมทำให้เธอฉลาดนะคะอะไรกะการที่เราจะเป็นครูนี่เราจะต้องฉลาดอยู่แล้วป้าอะไรการบรรจุมาเป็นครูได้ยังไงวะอย่างนี้เราต้องตรวจสอบนะคะเนี่ยโอเคคืออะไรวะเนี่ยก่อนที่จะให้เขาฉลาดให้กูฉลาดก่อนไหมกูก็ไม่ได้ฉลาดเลยโอเคเขียนอะไรเราจะต้องเขียนอ๋อเขียนอะไรก็ได้โอ้โหสรุปว่าโง่ทั้งคู่นะคะไม่มีใครฉลาดทั้งนั้นล่ะบอกไว้เลยโอเคเพียงแค่เราเขียนมั่วๆมันก็ผ่านเกมแล้วเธอคะช่วยทำให้ฉันหลับหน่อยได้ไหมฉันไม่ได้นอนมาแปดวันแล้ววะฉันโดนผู้ชายทิ้งมานะโอเคเจ๊ถ้านอนไม่หลับก็ไปซื้อยานอนหลับกินสิคะมาทำให้ฉันแบบว่าเหนื่อยใจทำไมขั้นตอนต่อมาคืออะไรวะเนี่ยเธอกลเธอก้นขยับเธอไปด้านหลังอะไรวะคือบางทีมึงแปลภาษาก็แปลงงงๆนะ อ๋อ เปลี่ยนท่านอนหรอโอเคเฟิร์บไม่ได้อ๋อจะต้องดันไปทางนี้อืมเป็นท่านอนที่เซ็กซี่ขยี้จุดมากเลยค่ะบอกเลยนะคะผู้พัฒนาเกมถ้าลดโฆษณานิดนึงจะดีมากเกมคุณจะดีมากเลยนะคะบอกไว้เลยโอ้ฉันมากระโดดน้ำที่บ้านเจ๊แจ่มนะคะวันนี้โอ้เจ๊โอ้โหใส่ชุดบิกินี่เซ็กซี่ขยี้จุดมากให้เธอตีลังกากลับหลังใช่ไหมได้เฟิร์บนี่เอาขาขึ้นอย่างนี้นะคะโอเคโอ้ฉันตีลังกากลับหลังแบบหวาดเสียวสุดๆผู้ชายเห็นจะต้องแบบตกใจทำให้อะไรน่ะทำให้หัวกระโดดพุ่งหัวกระโดดพุ่ง พุ่งเหล่าใช่ไหมโอเคมึงพิมพ์ภาษาอะไรวะเนี่ยมึงใช่คนไทยหรือเปล่าทำให้เธอวิ่งใช่ไหมโอเควิ่งสิเอวิ่งโอเคเราต้องเอามือไปข้างหน้าใช่ไหมโอเคเอาขาไปด้วยนะคะเฟิร์บอืมเฟิร์บอ่ะไม่ไปวะ อ๋อนี่นี่นี่แป๊บหนึ่งมือแบบนี้ป่ะเอาขาไปข้างหลังไม่ใช่เอาขาแบบนี้เฟิร์บ โอเคทำให้เธอวีงทำให้เธอวีงพิมพ์ภาษาอะไรวะไม่ได้โอเคเอามือแบบนี้เฟิร์บโอเคขาเออเรียบร้อย ทำให้เธอแยกทางแยกทางอ๋อโอ้แยกกับผู้ชายใช่ปะล่ะโอเคเฟิร์บแยกทาง แยกทางเลยวะ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะฮัลโหลคุณต้องพิมพ์ว่าทำให้เธอขาดทาง <laughs> ทำให้เธอขาดทาง ตอนนี้ฉันขาดทางแบบว่าสุดสวิงลิงโก้มากเลยค่ะ ตอนนี้หมุนสามร้อยหกสิบองศา ทำบาร์ปีนป่ายทำบาร์ปีนป่าย ภาษาอะไรของมึงวะ นี่เฟิบโอ้โห แม่ทำเป็นลิงอุรังอุตังเลยนะเจ๊เฟิบนี่ครับผมกำลังจะถึงแล้ว โอ้โห ตอนนี้เจ๊แกเป็นท่าลงที่สวยที่สุดเลยนะคะ ที่เคยเห็นมา ชีวิตนี้มันไม่เหลืออะไรแล้ว แล้วฉันจะอยู่ไปทำไมเล่า เอ้าเดี๋ยวก่อน เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะอีบ้าเอ้ยเรียนภาษาหาอะไรอยากเห็นไหมชนฉันเนี่ย เออขอโทษนะครับ คุณผู้หญิงเป็นอะไรบ้างหรือเปล่าครับ โอ้ย ขอมือเธอหน่อย นี่ จับมือกันแล้วลุกขึ้นมา โอ้พระเจ้า ฉันขอโทษ โปรดยกโทษให้ฉันเถอะ จะยกโทษให้ไหมยกโทษให้เขาหรือว่าไม่ให้อภัย ฉันไม่ให้อภัยคุณหรอกนะ โง่เง่าตาต่ำจริงๆเลยทำไมเดินมาชนฉันล่ะ มองไม่เห็นหรือไงคะ เออผมขอโทษนะครับ ไปดื่มกาแฟกันไหมล่ะครับ ให้ฉันพาคุณออกไปข้างนอก จะยอมรับดีไหม เออ ยอมรับก็ได้ โอเค thank you พาฉันไปเลี้ยงกาแฟหน่อย ฉันต้องการความหวานและความรัก มา วันนี้ฉันจะมาลดน้ำหนัก หลังจากที่ฉันอ้วนมากๆเลยนะคะเนี่ย โอ้โห ดูสิ น้ำหนักฉันขึ้นมาโลหนึ่งอ้วนสุดๆเลย นี่มายกเลยนะคะ ใครก็ได้นะคะ ช่วยสอนฉันปีนบันไดหน่อยค่ะนี่ ฉันจะปีนไปดูผู้ชายฝั่งนู้นปึ๊บ ตายแล้วผู้ชายกำลังอาบน้ำอยู่ ฉันจะต้องปีนไปดูให้ได้ โอ้โห เป็นท่าปีนที่อุบาทมากเลย โอ้ย ฉันจะถึงยอดแล้ว โอ้โห เดี๋ยวผู้ชายคนนั้นสิ ซิกแพคโตโตยูฮูพ่อแม่ฉันสอนไว้ว่าการเป็นสุภาพบุรุษนั้นเป็นสิ่งที่ผู้ชายควรจะทำ เอาละ ตอนนี้นะคะเราจะต้องทำให้ผู้ชายคนนี้ เอาร่มไปให้ผู้หญิงคนนี้ให้ได้นะคะ โอเคเฟิบอืมค่อยๆไต่ไปนะคะ โอ้ ขอบคุณนะคะที่ให้ร่มฉัน ฉันกำลังเปียกอยู่พอดีเลยนะ การไออุ่นจากแฟนนะคะ ได้โปรดกอดฉันที โอเคได้เลยค่ะ นี่โอ้เดี๋ยว <laughs> เป็นการที่แหมยื่นไปข้างหน้าเขาเลยนะ แหมเป็นถึงมากเลยมั้ง เหม็นไหมคุณผู้ชาย เหม็นไหมคะ เหม็นสิครับ โอ้โห คุณไม่ได้อาบน้ำมาประมาณล้านปีแล้วใช่ไหมเนี่ย เหม็นเหม็นปลาเค็มสุดๆเลย อืมฉันขอหอมแก้มคุณหน่อยนะคะอืมแก้มคุณนี่ช่างหอมจริงๆเลยนะคะเนี่ยต้องเอาขาวางไว้ตรงนี้ใช่ไหมโอเคเฟิบอืมจัดระเบียบอืมไม่ได้โกเฟิบอืมนี่ก็คือท่าจูบที่ perfect สุดๆแล้วนะ ไม่ได้หรอกโอเค เป็นการกอดที่อบอุ่นสุดๆเลย